อาโล่ เศรษฐีเมืองลาวคุกเข่าขอ ธัญญ่าอาร์สยาม แต่งงานหวานฉ่ำฉลองรักหนึ่ง ปี บ่มรักหวานจนสุกงอม ในที่สุดก็ได้ฤกษ์ดีเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีเปลี่ยนสถานะจากคำว่า คนรัก สู่การเป็น คู่ชีวิตสำหรับศิลปินลูกทุ่งซุปตาธัญญาดาราพัฒวินันท์หรือธัญญ่าอาร์สยาม และอาโล่นักธุรกิจดีกรีเศรษฐีเมืองลาว โดยนักร้องสาวได้ใช้บนพื้นที่อินสตาแกรม TANYARSIAM แชร์ภาพถ่ายช่วงเวลาพิเศษในตอนที่เจ้าตัวถูกฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกยามค่ำคืน และมีเพื่อนพ้องคนสนิทที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับโมเมนต์สำคัญ ซึ่งหลังจากที่ข่าวดีดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานบรรยากาศในช่องคอมเมนต์ก็เอ่อล้นไปด้วยข้อความยินดีที่ส่งมาให้กับว่าที่คู่บ่าวสาวป้ายแดงธัญญ่าอาโล่อย่างล้นหลามเช่นเดียวกันกับยอดไลค์ที่มีทั้งแฟนๆและพี่น้องคนบันเทิงเข้ามาร่วมกดถูกใจรัวๆให้กับช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งคู่